หว่านแหกะหวังเพื่อเอาปลา และเฮ็ดแนวใดน้าสิได้ใจเจ้า พอแล้วกับไฟ หลายโตนะพี่น้อง โอ้ มาเสยนะ แสดงว่าฝีมือพัฒนาได้นะ
เด้ สั้นออก
ได้ฮอดปลาขับโค้ง เด้ ทางในอีกเนี่ย โอ้ แม่ นี่ ว้า
สี่ห้าโต
พอโซ่ขึ้นเด้อ เด้พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย ตาดีอยู่เนาะ ปิ้งจับพญาดอนเถอะนะ ใช่ ไป ปิ้งจับ
ขนาดเอาผ้า
ปิ้งจับพญาดอน จับพญาดอนสองโตพี่น้อง ปิ้งเค็มเนี่ยนะ เนี่ย สองโต ถ้าปิ้งขาวมันสิใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้อง
ทาง
ออกมา ออกหรือบ่ออก
โอ้ย มองหน่อยบ่
ทางนั้นบ่หลายบ่เฮ้ย ทางนั้นน่ะ บ่หลายบ่ทางนั้น
โอ้ มันก็
มอง
เห็นตี
อี บ่มีปลา มีแต่หมออยู่ นี่
สองทีมันก็ตาม
นี่ว่าบ่สิบ่หมานจักดิ ปลากระบอกตัวหนึ่งก็สิบ่ถืก
บ่ถืกตัวแฮซะดิ
สะดุ้งแม่เหลืองยังกินขาดกว่าเนาะ
ตัวหัวแห้งพี่น้อง พานะ
กางไว้ก่อน ไปหาควงแห เฮ้ย เอาควงแหไปก่อน
ใช่
มันบ่ติด อันแรกคือบ่ติดว่ะ
มึงถ่ายได้จักตัวพอนะ
สู้แหละหมอมองเฮ้ย
มองใส่น้ำแกง
มองเดียว เน่ ตัวหนึ่ง มันหากะถืกแน่ เจ้าว่ามันบ่ถืกพอ
เนาะ ไปดอนมาได้ตัวหนึ่ง กำลังสีว่า
เอา โอเคนะ แม่เนาะ มันเหียนะ
พอแล้วบางทีอะ พอโซ่ขึ้นเด้อ เด้พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย ตาดีอยู่เนาะ ตาดีอยู่เด้อพี่น้อง เอาขึ้นมาเลย
ป้าทำนี่แหล้วมันถืก ของหม่องสาม
หนึ่งตัวพี่น้อง
หม่องสาม หม่องสาม
บอกว่ามันบ่มานกับมานอยู่เด้อพี่น้อง ทั้งละวันหนึ่งตัว
ป๊า
เด้
ให้กล้องขยายมันเด้อคันใหญ่ตัวใหญ่
ป้า
เบิ่งพี่น้อง
ลงไป
ตัวเล็กแหกมันมาแล้ว
พวกไว้พุ่นฝนบ่มี
เขาจะบอกว่า ว่านแหกับวังเพื่อเอาป่าและเฮ็ดในใดหน้าสิได้ใจเจ้า พอแล้วกับไฟ ข้ามพ่มพี่น้อง
หว่านแหหวังเอาป่า
วานเอาเฟสบ่แม่แม่วานเอาเฟสตุ้งเดียว
นี่นะควงนี่นะเดี๋ยว
แม่ทาขามันจะบ่ โอ้ แตกเลย แตกแน่ๆ ของเด้อพี่น้องสิได้ปลาตาดีหรือปลาตาบอด พี่น้อง
งมงม
งมก่อนพี่น้อง งมก่อนพี่น้อง ไว้สิได้บ่พี่น้อง
ป้าเพียมาแดดแท้พี่เนาะ
มาลุ้นกันแม่ แม่มาลุ้นกันแม่ ฮะ โอ้ย
ได้อยู่บ่
โอ้พี่น้องมา แม่
เฮีย
ทั้งปลาใบตองทั้งปลาเป็น
เฮีย
เด้
ถืออยู่เออ
ถืออยู่เนาะ
ได้อยู่
โอ้ยไล่ก็มองอีพออีก
เอาคืนมา
ปลา ได้ไล่ก็มองจะอีก
จักโต
เด้มึงก่อน
สองโตบ่
ใส่ๆนี่เนาะพี่น้อง เด้
ปลาขับคอ
วู้ ได้หอดปลาขับคอง
เอาคืนมาเอาคืนมา
วู้เด้ วู้ปลาขะแยงมา แม่นะ
เออ
วู้ วู้ ปลา <laughs> ปลาเนี่ย ได้หลายตัวนะพี่น้อง โอ้มันเสยนะ แสดงว่าฝีมือพัฒนาได้นะ
เดปลา
ฮะ
สามโต
สี่พุ่น นี่ผมพี่น้องเด้หนึ่งเห็นไหมหนึ่งเด้
เออ
สองโอ
ปลาขะแยง
้ ปลาขะแยงขั้นใดกูว่าหูมีหอยนะพี่น้อง เด้
สั้นออก
ได้หอยปลาขับโค้งเด้ทั้งในอีกเนี่ยโอ้แม่ เด้ ปลา
สี่หาโต
ปลาหาโต เบิ่งสิปวดกันนะพี่น้องแม่อินจะได้ลูกสาวหากินมันเด้
ปลามันไปบ่ได้มันเลยถือมา
ปลาตาบอดจ้ะพี่น้อง
ปลามันแล่นออกบ่ได้พี่น้องปลาขะแยงระวังได้ดิเบ้อ ตัวถิ่มใส่ตี
โอ้พี่น้อง
ปลากับพ้องเพียงตัวใหญ่เถอะ
แม่ แม่มาเบิ่งแม่
ปลากับพ้องเพียงใหญ่เลย
ปลาขับโค้งที่ตัวใหญ่แต่สู้แม่งใหญ่เลย บ่แต่มันตัวใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย
ถือโตแฮ
โอ้มันเสย
ความเป็นเฉยเนาะ
เออ ฝีมือกำลังพัฒนา
ปลากับคล้องปลากับคล้อง
ยันปักมือ
ระวังได้ปลากระแยงแหละดีๆตัวได้ปลากระแยง
เดี๋ยวพี่น้อง ปลากับคองกันนี่สองตัวนะปลากับคองเนาะ
<laughs>
เบิ่งจะ เดี๋ยวพี่น้อง เอาขี้เหนียวเอากันเด้อนะแหละเด้
ทั้งสีหัน
เด้
ระวังปลากระแยง
อ้ายพี่น้องเด้
ระวัง
เออฮะที
มันดีนะดีๆได้เด้
เดี๋ยวพี่น้องปลาขะแยงเด้อเด้ นี่สามเอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ย นี่ ปดโอ้ อันนี้ปลาใหญ่เนาะพี่น้องอะ
ทวนหมามันปลากระแยงเนาะ
ปลาขะแยงเลยเสียอันห้างหมักเต้ช่างแต่มันอยากปักมือเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่อู้ปลาขะแยงสามตัวพุ่นดะ
สั่นออกอย่าไปเห็นน่ะ
เออเบิ่ง มันโก เอาใหม่ออกกันพี่น้อง
ระวังระวังเลือดหน่อยเราได้น่ะ เจ็บเพิงเตอได้เปิดศีรษะ
เอาไม้มากก่อนสินะ
ลูกยืนสั่นออก
นี่พี่น้อง ปลาขะแยง นี่เอ้ย ปลาขะแยงเด้อพี่น้องตัวที่สองปลาขะแยง แต่วันแห่มาก็เห็นบาดนี่ละมาน่ะพี่น้อง
ลูกยืนสั่น สั่นตามเผานะ
โอ้ยแม่ตัวนี้ใหญ่นะแม่เอาเบิ่งก่อนแม่ เด้ เบิ่งตาเด้อพี่น้องตาดีอยู่เด้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสวัสดีไหมอยากมันปักมือ เอามันขึ้นมาเด้ๆเอามันขึ้นมาได้เลยก็เด้เด้ นี่ อย่าดิ้นเด้อพี่น้องอย่าดิ้นเด้อ ลงของแม่ โอเค สอง ไปกันพี่น้องเซ่เซ่น้ำแห โอ้ เซ่น้ำแห เอาละ มาดูกันพี่น้องบาทที่สองบาทที่สอง
ถืออยู่ <laughs> บ่ถือซะมัน หาไหวโพดบ่จักบ่งุ่ม
นั่นสิบ่ถือถืออยู่
ถือจักโต
ถืออยู่บ่
บ่ถือ บ่มี
ปลาใบตองเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง พี่น้อง งัวอยู่ฟางนั่นน่ะ เพิ่นมากินเพราะว่าทางนั้นไฟบ่ไหม้เด้อพี่น้อง ทางนั้นไฟบ่ไหม้ ปัดทางนี้ไฟไหม้เนาะมันก็เลยรวมข้างหน้า งัวงาม งามปล่อยงามปล่อย
ของเลย
คนพวงมันจังหวะให้หนาก็เขา
ของแล้วเนี่ย ของเลยของเลย ห่วงเลยนะ ห่วงเลยแหล้วมันสีนี่เวียนน้ำพอตัวน่ะ โอ้ย บ่พึ่งบ่พึ่งเด้อบ่
ก็แบบพ่อพ่อยังไม่ได้พึ่งเด้อ
บ่
ปลามันก็มีอยู่แห
พี่น้องเอ้ยพี่น้องก็อันนี้มาไว้เนาะ
บ่ได้ก้อยหอยว้ายวันนี้วะ
พี่น้องว่าถ้าเราบัดพึ่งมันบัดถือ
โอ้บ่ทองอยู่สะดุกมีเรื่องซะสักกะอามาเลยดิ อันเบี้ยนี่บ่
ก้อยหอยใช่บ่แหละ
ถ้าเราถือปลาตาบอดเด้
นี่ โอ้ แหกับหมองมันบ่เหมาะสมกันล่ะ
ไอ้ดอนไล่ป่า
เขียนว่าง เออมันต้องได้
มองเพราะว่ามันบ่พอดีป่าเพราะว่า <laughs> มองน้อยกว่าป่าอีกโอ้ย แหเพราะว่าแหน้อยกว่าป่าอีก
ถือปลาดุกทำขวดเบียร์
ถือฮอดปลาตอง
จะซื้อมาชุดนั้นจะเอาไปเปลี่ยนอยู่เอ้ยไปซื้ออยู่ ไม่เคยซื้อเลยมอง จะเอาตัวสามหนามาก ห้องสาม เพิ่งอยู่บ่
จะมาหัวสินี่บ่
เพิ่งน้อยเดียว
โอ้จำนี้ยังวันน้อยเดียวหายมีเรื่องควงแล้ว พี่น้อง มาลุ้นกันบาดนี้
เจอได้ไหม
จ้ะ ห้อยห้อย พี่น้องมาลุ้นกันพี่น้อง นะ มาลุ้นกันเด้อ สิเป็นจังได
มองข่อยมองเพียแต่มองสาม บ่แม่นมองสอง บ่แม่นมองสามครึ่ง อันนี้มองสองบ่เฮ้ย แหน่ ปลามันก็ซ้ำปลาบอมันก็ค่าแหละเนาะ
แม่ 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 แม่
เขากลางยามเดือน 11 น้องเดือน
แม่
เดือน 11 ยามเฮามาเกี่ยวนั่น ปลามันบ่ทันได้ใหญ่เลย
โอ้โห บ่มีไม้ อันนี้บ่มีไม้
ไปดอน
ไม้มีนะฮะ
<laughs> อันนี้บ่มีไม้นะพี่น้อง เบิ่งเอาว่าบ่มีไม้นะ
มีปลาอยู่บ่ คันมีไม้แล้วมีปลาเขาอยู่
บ่มีปลา บ่มีแต่ไม้ มันแม่นมองไล่อยู่ มองเฮาน่ะ
นี่ปลอมมองให้ไปเอา
จักข่อยบ่เบิ่ง ไล่เข้ามา ไล่เข้ามา
พี่น้อง ให้พี่ดอนโพสต์ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเอามาโฮมอีกเด้อ ให้พ่อโฮม มันแดดนะฮะ
เบิ่งสิไล่ปลาก่อน
มีแต่ปลามันเลยพี่น้อง โอ้
โย พญาดอนตัวบ่มีไม้วะนะ
โอ้ย ปลา
พญาดอนนะปวด
หัวเติมเติมมาแล้วพี่
เออ ขาวหรือเปล่าคะ
ไป ยับมา ยับมา ย่างมา เออ พอตัวมาไม่เฮ้ยทั้งนั้นน่ะ
ว่าติ่งเลยอะ น้ำไม่ติ่ง
ไปออกมานะแจน่ะ เสียเฮ้ย ป้าเพี้ยแล้ว เอ้ย ก็ใหญ่เติบป้าเพี้ยแล้ว ให้มันได้ได้ ป้าเพี้ยน่ะ งมเอายังได้กลัวดอกอันนี้นะ งมมาโลเฮ้ย แน่ ไข่กว่า ไข่กว่าอันมองเนาะ โอ้ เนาะ มอง มองบ่ได้ป้า งมเอาได้กว่าอันเด้ อันเด้ ป้าพี่น้อง พอจะให้รอดงมเอาได้นี่นะ ป้า หมักใหญ่ว่ะ
ของพญาดอนได้เมื่อกี้พี่น้อง ปลาอีไทย ปลาอีไทย
ตัวมันอาบน้ำเนาะ
เพิ่นจับเอาเด้พี่น้อง จับเอา แล้วพี่น้อง ไปทางเด้อได้
กลางแต่ปลามันก็บ่เต็มมาเลย มันไหลไปนี่มัน
ที่มันลอยมันมาเลยขาด
พี่น้อง
เที่ยวลอยไปลอยมาอยู่
มันสิบ่ได้นั่นน่ะ ได้ปลาตัวบักใหญ่เลยสีดำ
เด้พี่น้องเฮา ตัวเพิ่นอาบน้ำนี่ค่ะนี่ น้ำ
มันบ่ช่วยหนาได้ไหม
มองหน้าเดียว กันนาเดียวแล้วนี่
พี่น้องปลาถืกแหกับถืกมองเนาะ มื้อนี้บ่ได้ถือสะดุ้งมาเนาะ รอลุ้นว่าเฮาสิได้เพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันปลาตาบอดอยู่เด้ พอขึ้นมาแล้วปะไว้ให้มันนิ่ง ให้มันลอยไปเอง เฮาไล่มัน มันก็มันลึง พ่อใหญ่ดอนได้ปลาสูดพี่น้อง ได้ปลาสูด เชื่อป่ะ ได้ไปเลย
แม่ก็เอาสะดุ้งมาได้เนาะ
ปลาสูดเต้นเมื่อกี้นะพี่น้อง ได้ปลาสูดจักสองตัวก็เอาแล้ว
กล้าขามองเฉยเนาะ
โอ้ย
กล้าขามเฉยพี่น้อง มันสิย้านแล้วบ่
ปอมกับปอมใหญ่อีหลีนั่น
เออ ไปให้เขาเบิ่งให้ใหม่บัดนี้
มอง
มันจมลงไป
ก็ได้
แม่ เบิ่งดูตรงกี่ตัวใด อาจารย์ขึ้นมาดูตรงกี่นะ ปลาสูดหน่อยจ้ะ ที่ว่าหาอยู่ในเถียง
ตัวใหญ่ก็พอเกาะแหละเนาะเด้อ
ดูมันเต้นออกมาเด้ โอ้ย ปลาสูดหน่อยพี่น้อง ตัวน่ะ ได้หลายตัวเลย
ไปเหลือแต่ลูก
แม่นไปว่ามา เออ ดึกนั่นแหละ โอ้ ปลาขะแยง โอ้ย ซ้ำ ตัวซ้ำ
เออ เออ
แม่ ตัวซ้ำเดียวก็ถืกแหเฮา
เฮ้ย เดี๋ยวว่ามันสิถือ เฮ้ย ย้ายไปทางเถียงเฮาลองดูพอ ปลา
ขาว ปลาขะแยงเพิ่น
พี่ พี่เนาะ มันเดือดเนาะ ปลาขาวมันอยู่
ไป ลงไปหาหมู่จานดิ
ปลาขาวมันอยู่ทางพี่ ทางกกหวี
ปลาสลิมอัน
แหน่กะกู้ อ้าว แล้วว่าเฮ็ดเป็น
โอ้ย กู้ไม่ได้ รุ่นนี้บ่กู้แล้ว
นี่พี่น้อง
เฮ็ดนั่นน่ะ
เลี้ยงหมดเลยปลาแก้ว
ปิ้งจับพญาดอนเถอะนะ ใช่
แม่นบ่
ใช่
ปิ้งพันนี่
ใช่
ปิ้งเข็ม โอ้ย
เออ
โอ้ย ใช่ ใช่ น้ำเดือดลงกัน
โอ้ย มานี่ มานี่ มานี่
ไป ปิ้งจับ
ขนาดเอาผ้า
ปิ้งจับ ป้า พี่น้อง ปิ้งจับพญาดอน บ่แม่นมันจับเฮาแล้วบ่นะ ปิ้งเข็มพี่น้องเนี่ย น้องปิ้งขาวเด้ เบิ่งสะดีมใส่ FC เบิ่งเนาะ
นี่ก็แม่นมาจังนี่ ว้า ตัวนี้ก็มี
ใช่
นี่ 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 โอ้ย ปิ้งคัน
ปิ้งเข็มหลายเลยพี่น้อง
อ๋อ
อันนี้พี่น้อง
บ่จะมาเข้าแบบได้
อ่ะ อยู่บ่พอ
เฮ้ย ขนาดกั้นอันนี้ได้นี่นะ
พี่น้อง นี่ พญาดอนย่านปิ้ง สมพอแล้วมันจะบ่ได้ปลาเนาะ เนี่ยพี่น้อง
พูดเขียนเว้ย
เนี่ยพี่น้อง ปิ้งเข็มอันนี้นะ ปิ้งเข็มเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าปิ้งขาวมันสิตัวใหญ่ๆกว่านี้เนี่ย นี่ จับพ่อใหญ่ดอนสองตัวพี่น้อง ปิ้งเข็มเนี่ยนะ เนี่ย สองตัว ถ้าปิ้งขาวมันสิใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้อง อันนี้ปิ้งเข็มสิเข็มหน่อย จับเพิ่นสองตัว หรือว่ามันทันละใหญ่บ่วะ
บ่ ปิ้งเข็มต่างหาก ปิ้งขาวต่างหาก
บ่แม่นปิ้งขาวน้อยบ่นะ
บ่ ปิ้งขาวต่างหาก
ปิ้งขาวมันใหญ่บ่แม่
เออ ปิ้งขาวมันก็ใหญ่ ปิ้งเข็มก็เท่าเก่าแหละเนาะเด้อ
นี่พี่น้อง สาวดีมน่ะบ่ย้านปิ้ง แต่พ่อใหญ่ดอนน่ะย้าน <laughs> ปิงเค็มนี่พี่น้อง ความย้านแต่ละคนก็แตกต่างกันนะพี่น้อง สาว DREAM ย้านบงกะเล่น
เออ เฮ้ย เอาตะพังตัวนั้นแหละ ปลามันอยู่ในตะพัง
ปิง